สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมพี Carternativethailand ผมอยู่กับรถ SUV อีกหนึ่งรุ่นจากค่าย MG MG VS HEV มีคำต่อท้ายว่า HEV นั่นหมายถึงว่ารถคันนี้นะครับ มาพร้อมกับขุมพลังไฮบริดเครื่องยนต์เบนซิน 1,500 ซีซีทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งให้กำลังสูงสุด 177 แรงม้า พร้อมกับแรงบิดสูงสุดของมอเตอร์ไฟฟ้านะครับอยู่ที่ 200 นิวตันเมตร โหมดขับขี่มีให้เลือกถึง 3 โหมดครับ Comfort Eco แล้วก็ Sport พร้อมกับ Curse Mode ก็คือโหมดการ regen ไฟเข้าสู่แบตเตอรี่ ส่วนแบตเตอรี่เป็นแบบลิเธียมไอออน MG VS เนี่ยทำตลาดในบ้านเราทั้งหมด 2 รุ่นย่อย รุ่น D ก็คือรุ่นเริ่มต้น ราคา 859,000 บาท และคันนี้ครับ รุ่นท็อปรุ่น X ราคาอยู่ที่ 919,000 บาท รุ่นนี้มีออปชันก็คือหลังคาแบบ panoramic sunroof กล้อง 360 องศา หรือว่ากล้องรอบคัน สีตัวถังภายนอกนะครับ ในรุ่น X มีทั้งหมด 6 เฉดสี แบ่งเป็น monotone สีเดียว 3 สีครับ ขาว ดำ แล้วก็แดง ส่วน two-tone หลังคาดำมี 3 เฉดสีเช่นกันครับ เขียวหลังคาดำ เทาหลังคาดำ แล้วก็ขาวหลังคาดำ เดิมทีนะครับท่านผู้ชมผมเคยรีวิวและลองขับ MG VS HEV ในรุ่นท็อปมาแล้ว แต่ครั้งนี้นะครับเราจะกลับมารีวิวแบบกระชับกระชับกันอีกหนึ่งครั้งพร้อมกับทดลองขับด้วย เพราะว่าทาง MG เขาประกาศลดราคา MG VS HEV ในรุ่นท็อปรุ่น X เนี่ยลงอีก 100,000 บาท จากเดิม 919,000 บาท เหลือ 819,000 บาท การรีวิวของเราในครั้งนี้ก็เพื่อเป็นข้อมูลเปรียบเทียบนะครับให้กับผู้สนใจรถรุ่นนี้ว่าออปชันที่มีอยู่กับราคาที่ปรับลงเนี่ยคุ้มค่ามากกว่าเดิมแค่ไหน ขับขี่แล้วเป็นอย่างไร พร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดความน่าสนใจภายนอกของ MG VS HEV ในรุ่นท็อป เริ่มกันที่ด้านหน้าเลย ด้านหน้าเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าดูโฉบเฉี่ยว ดูสปอร์ตมากกว่า MG ZS แบบชัดเจน ที่ต้องพูดแบบนี้เพราะว่า 1 โครงสร้างของตัวรถมันก็คือ MG ZS เนี่ยแหละ แต่ว่ามีการอัปเกรดแพลตฟอร์มดีไซน์ด้านหน้าใหม่ ด้านหน้าเนี่ยเขายกมาจาก Rovi Totoro Rovi Totoro นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ภายใต้การควบคุมบริหารจาก SAIC ประเทศจีน โอเค เดี๋ยวเราไปดูทีละจุดเลย จุดแรกนะครับที่เรียกว่านำสายตามากๆก็คือตัวกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าแบบนี้ ถ้า MG เรียกว่า Matrix Design ก็เป็นแบบ 3 มิติ ดูล้ำดูทันสมัย ดูไกลๆ เฮ้ย มันปิดทึบเหมือนรถ EV หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ มีช่องอยู่นี่ให้ลมสามารถเข้าไประบายความร้อนให้กับเครื่องยนต์ได้ ขยับขึ้นมาที่ด้านบนนะครับ ชิดกับขอบฝากระโปรงก็มีการคาดทับด้วยแถบพลาสติก สีดำเงา 2 ชั้น ด้านบนมีการเซาะร่องเป็น layer คาดทับด้วยแถบสีฟ้านะครับ ต่อเนื่องไปถึงตัวโคมไฟเลย เพื่อสะท้อนความเป็นรถ HEV หรือว่ารถ EV ตามยุคสมัยนั่นเองนะครับ ด้านล่างก็เป็นพลาสติกสีดำธรรมดาตรงนี้นี่มีกล้องด้านหน้าฝังแบบ built-in เลย ก็แสดงว่ารถคันนี้กล้องรอบคัน 360 องศานะครับ ด้านบนมีเพจ MG แบบเรียบๆเลยโครเมียม ชุดไฟหน้าครับโปรเจคเตอร์ LED นี่เส้นไฟ Daytime Running Light ตรงนี้ เปิดปิดไฟหน้าได้อัตโนมัตินะครับ มี Follow Me Home แต่ว่ายังไม่มีระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติมาให้ มาดูกันต่อที่บริเวณมุมกันชนนะครับ นี่ดูไกลๆเรานึกว่าเป็นฐานของกรอบไฟตัดหมอก จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ เป็นเหมือนกับตัวตกแต่งเฉยๆ เป็นพลาสติกสีดำเงาเป็นเส้นๆ แล้วก็ตกแต่งด้วยแถบพลาสติกสีฟ้า เช่นกันให้มันเข้าเซตกับตรงนี้ เห็นไหมลักษณะเหมือนกับนูนขึ้นมานะ แล้วก็เว้าลงไปสวยดี แล้วก็ที่บริเวณชายกันชนด้านหน้านะครับ ก็มีการออกแบบให้เป็นเหมือนกับสเกิร์ตยืดออกมา ด้านบนเป็นสีเงินตัดสลับด้วยแถบสีฟ้านะ ก็เข้าเซตกับตรงนี้อีกเช่นกัน จุดสังเกตนะว่ากันชนด้านหน้าเนี่ยไม่มีเซ็นเซอร์เลยนะครับล้นๆเลย แล้วก็ที่กระจกบอลลมหน้านะครับไม่มีกล้องของระบบ ADAS นะ หมายถึงว่ารถคันนี้จะไม่มีระบบเตือนกันชนด้านหน้า ไม่มี Adaptive Cruise Control ไม่มีระบบรักษารถให้อยู่ในเลนนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับดีไซน์ด้านหน้า ในส่วนด้านข้างของ MG VS HEV ถือว่ามีความโดดเด่นน่าสนใจอยู่หลายจุดนะ เริ่มกันที่ล้อแม็ก ล้อแม็กเนี่ยมาพร้อมกับฝาครอบที่เรียกว่า Aero Cover Wheel แบบ Two Tone สีเงินตัดสลับกับสีดำ ตัวล้อแม็กเป็นขนาด 17 นิ้วนะครับ ดีไซน์ค่อนข้างโอเคเลย มาพร้อมกับยาง Blue Earth ของโยโกฮาม่าขนาด 215 55 R17 ด้านบนนี่มีคิ้วของตัวซุ้มล้อขนาดไม่ได้ใหญ่นะครับ ซึ่งเชื่อมต่อมาจากชายกันชนด้านหน้าเลย ระบบเบรกก็เป็นดิสเบรกพร้อมกับครีบระบายความร้อน ตัวคิ้วซุ้มล้อเนี่ยสังเกตไหมครับว่าจะต่อเนื่อง มาที่ด้านล่างของชายประตูไปจนถึงตัวซุ้มล้อด้านหลังเลย ก็สะท้อนความเป็นรถ SUV ที่มีความสมบูรณ์สมบันและยังกันพวกเศษวัสดุที่กระเด็นโดนตัวรถได้ด้วย ด้านบนมีการตกแต่งด้วยแถบพลาสติกสีเงิน ในส่วนของกระจกมองข้างกรอบก็เป็นแบบพลาสติกสีดำเงา มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัว ตัวไฟเลี้ยวเนี่ยยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับ ด้านล่างของตัวกรอบกระจกก็มีกล้องอยู่ตรงนี้ ก็อย่างที่บอกครับรถคันนี้กล้องรอบคัน ตัวกระจกสามารถปรับและพับเก็บได้ด้วยระบบไฟฟ้า เวลาที่เราล็อกรถเนี่ยมันพับให้เลย ตัวเลนกระจกไม่มี blind spot มาให้นะครับ รุ่นนี้ไม่มี blind spot กรอบของกระจกประตูเนี่ยนะครับเป็นวัสดุสีเงิน galvanize เงินนวลๆดูสวยดีนะครับดู luxury ดี มือจับเนี่ยเป็นแบบโครเมียมนะครับมี smart entry มาให้ ด้านบนครับก็มีราวหลังคาสีเงินนะครับ ตัวหลังคานะครับคันนี้เป็น two-tone ก็เป็นหลังคาดำมาพร้อมกับหลังคาแบบ panoramic sunroof ดีไซน์ด้านท้ายของ MG VS HEV ภาพรวมต้องบอกเลยว่าเหมือนกับ MG ZS เลยนะโอเค เดี๋ยวเราไล่เรียงกันดูทีละจุดเลย ที่บริเวณหลังคาครับก็เป็นสีดำเงา ตัวเสาอากาศแบบ shark fin สีดำเงาเช่นกัน ตรงนี้เป็นชุดสปอยเลอร์ขนาดไม่ใหญ่นะตรงกลางเป็นชุดไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED สีแดงกระจกฝาท้ายมาพร้อมกับไล่ฝ้าที่ปัดน้ำฝนหลังชุดไฟท้ายแบบ Full LED เส้นไกด์ด้านในถือว่าคมมากดูมีมิติที่สวยงามทีเดียว ตรงกลางเป็นโลโก้พร้อมกับที่เปิดฝาท้ายนะครับนี่เปิดตรงนี้นะ ด้านมุมซ้ายฝาท้ายครับก็มี นี่เพจ Bridge Dynamic นะครับมุมขวา รุ่น VS แล้วก็สัญลักษณ์ HEV พร้อมกับระบบ iSmart ชุดกันชนก็ถือว่าดีไซน์ค่อนข้างสวยลงตัวเลยนะครับ มีการตกแต่งด้วยแถบพลาสติกสีดำคาดทับด้วยเส้นสีเทา มีมิติมี layer ลักษณะเหมือนกับ diffuser เล็กๆ นั่นเองนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้ 3 จุดนะครับ 3 จุด แล้วก็มีไฟทับทิมกรอบเขาเนี่ยเป็นสีดำสวยเลยนะ นี่มีการนูนขึ้นมาจากตัวพื้นผิว ตรงนี้มีกล้องด้านหลังมาให้ กล้องก็ขนาดไม่ได้ใหญ่ซ่อนกำลังดี มาดูกันต่อที่พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้าย การเปิดฝาท้ายอย่างที่บอกครับ ก็กดตรงนี้ มันซ่อนอยู่นะครับ ส่วนใครไม่อยากใช้ระบบ manual สามารถซื้อออปชันที่เป็น kick sensor ได้ที่โชว์รูมนะครับ ราคาน่าจะหมื่นกว่าบาท นะ ระบบ manual นะครับ เปิดได้น้ำหนักไม่ได้หนักมากการปิดเนี่ยก็ไม่ได้ออกแรงเยอะนะครับ ตรงนี้มีแผ่นปิดมาให้ด้วยสำหรับพื้นที่เก็บสัมภาระนะครับก็ไม่ได้ใหญ่นะครับ แล้วก็ไม่ได้ลึกมากนะครับ แต่ก็วางพวกกระเป๋าเดินทางใบเล็ก 2 ใบแนวนอนวางได้นะครับ วางได้เลย เหตุผลที่มันไม่ลึกเพราะว่ามันมีชุดแบตเตอรี่ไฮบริด อันนี้เป็นแผ่นปิดอีกทีนึงนะแบตเตอรี่อยู่ด้านใน มีชุดปะยางปั๊มลม หูลากอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าอยากเพิ่มพื้นที่ในการจัดเก็บสัมภาระนะครับ ก็ต้องใช้ตัวช่วยครับ พับ เบาะแถว2ลงไป เนี่ยนะครับ มันอาจจะไม่ได้แฟลตเรียบ แต่ว่า ก็ทำให้การจัดเก็บสัมภาระคุณที่เป็นแบบมีขนาดยาวเนี่ยก็เก็บได้ง่ายขึ้น ถ้าพับสองฝั่งก็เพิ่มพื้นที่ในการจัดเก็บได้มากกว่าเดิมนั่นเองครับ ก็นี่เป็นความอเนกประสงค์ที่มีอยู่ใน MG VS HEV ครับ มาดูกันต่อครับที่รายละเอียดห้องโดยสารของ MG VS HEV ในรุ่นท็อป ภายในเนี่ยรุ่น X จะแบ่งเป็น 2 โทนสี ถ้ารถภายนอกเป็นสีเดียว monotone ภายในจะเป็นโทนสีดำ แต่ถ้าภายนอกเป็น two-tone หลังคาดำภายในก็เป็นแบบ two-tone เช่นเบาะเนี่ยเห็นไหมเบาะนะครับแล้วก็ตัวแผงประตูก็จะมีการตกแต่งด้วยวัสดุแบบ two-tone ตัวเบาะเนี่ยนี่ออกขาวๆครีมๆตัดสลับกับสีดำเดินตะเข็บด้วยด้ายสีขาว เบาะฝั่งผู้ขับปรับด้วยระบบไฟฟ้า 6 ทิศทางนะครับนี่เดินหน้าถอยหลัง ขึ้น ลง เอนนี่ ได้ 6 ทิศทาง ส่วนฝั่งผู้โดยสารนะครับเป็นระบบ manual นี่เดินหน้าถอยหลัง ปรับขึ้นลงไม่ได้พนักพิงศีรษะ ปรับยกได้ ที่แผงประตู เป็นวัสดุ hard เลยนะ hard เลยนะครับ แล้วก็มีการตกแต่งด้วยแถบพลาสติกสีเทา metallic นะครับนะ ตรงนี้ตรงที่เท้าแขนแล้วก็ที่บริเวณด้านข้างของแผงประตู ก็หุ้มด้วยวัสดุ หนังสังเคราะห์แล้วก็บุนุ่มนะไม่ได้หนามาก ฝั่งผู้ขับมีสวิตช์ปรับกระจกนะครับนี่ขึ้นลงนะ นี่ ลงออโต้4บานเลยนะครับลงออโต้4บานเลย แล้วก็มีที่ล็อกรถบริเวณตรงนี้นะ ส่วนที่ปรับกระจกมองข้างอยู่ที่บริเวณมุมขวาของแดชบอร์ด กระจกสามารถปรับและพับเก็บได้ด้วยระบบไฟฟ้า นี่ด้านบนเป็น บุนุ่มนะ ไม่ใช่พลาสติก hard นะครับ ถือว่าค่อนข้างพรีเมียมเลยอันนี้ดีเลยนะครับ หนาด้วยนะ แล้วก็ด้านหน้าของแดชบอร์ดในฝั่ง ผู้โดยสารนะครับนี่เป็นพลาสติกสีเทา metallic แต่ว่าไม่ใช่เทาธรรมดานะมีลวดลายนะครับ เหมือนกับลายไม้นะนี่สวยดี ตัวกรอบ ก็เป็น พลาสติกสีเทา แบบ metallic เช่นกัน พร้อมกับเพิ่มลูกเล่นด้วยนี่ เส้นสีฟ้านะครับ ประมาณว่ารถคันนี้คือรถไฮบริดรถ EV นั่นเอง ส่วนตรงนี้ด้านหน้าเนี่ยนะครับ พอถึงเก๊ะเนี่ยเป็น hard และเป็น hard และอีกหนึ่งความโดดเด่น ของ VS ก็คือชุดจอภาคบันเทิงและจอมาตรวัด เหมือนกับแบรนด์ high-end เลยนะครับ เป็นสองจออยู่ในกรอบเดียวกันนะครับ ตรงกลางเป็นจอมัลติมีเดียขนาด 12.3 นิ้วนะ เป็น Full HD มาตรวัดก็ 12.3 นิ้วเช่นกัน ฝั่งภาคบันเทิงใช้ระบบทัชสกรีนได้ แต่มาตรวัดใช้ไม่ได้นะครับ ในภาคบันเทิงตรงนี้นะครับรองรับ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้ และยังเป็นจอที่แสดงภาพเมื่อเราใช้งานกล้อง 360 องศาด้วยนะครับนี่ เห็นไหมภาพคมชัดมากครับปรับมุมมองได้หลากหลายมุมมองแบบ 3D ก็ได้ ตรงนี้เป็นบอกค่าแรงดันลมยาง มีระบบอากาศแบบทัชสกรีนเช่นกันนะครับนี่ปรับได้ตรงนี้แรงลมอุณหภูมิภาคบันเทิงก็มีวิทยุเนี่ยอันนั้นมีเชื่อมต่อ JOOX เวลาที่เราใช้ iSmart นะครับ iSmart เนี่ย เวลาที่เราเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนใช่ไหมนะครับก็สามารถค้นหารถได้ด้วยนะนี่ Find My Car นะครับ นี่ค้นหารถนะครับ บางทีเราจอดในโรงพยาบาลจำไม่ได้ว่าจอดตรงไหน แต่ว่าไม่อยากใช้เสียงอ่ะก็ กดติ๊กเลือกเฉพาะให้ ไฟกระพริบอย่างเดียวก็ได้ หรือจอดในห้างจำรถไม่ได้อีกก็จอดล็อกไหนก็ ตั้งทั้งเสียงและไฟกระพริบ ให้เราทราบได้นะครับ ซึ่งเราก็กดค้นหาที่สมาร์ทโฟนนอกจากนี้นี่ยังตั้งค่าพวงมาลัยด้วยนี่นะครับ มีเบา มีมาตรฐาน มีมั่นคง ชื่อมั่นคงเราก็อาจจะไม่คุ้นว่าหมายถึงอะไรก็เดาว่าคงจะแบบหนักๆหน่วงๆตามสไตล์แบบ feel sport หน่อยนะครับ นอกจากนี้ครับเขายังมี เรียกว่าเป็นลูกเล่น หรือว่าเป็นฟังก์ชันก็คือ ปุ่ม ใช้งานระบบอวกาศแบบ touch เนี่ยแบบสัมผัสอ่ะ เนี่ยมีเสียงด้วยอ่ะ เฮ้ย น่ารักเท่ดีนะครับ อันนี้ก็เปิด การทำงานระบบปรับอากาศนะครับ นี่นะไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลัง แล้วก็เข้าไปที่ Home ของหน้าจอเนี่ยเห็นไหมใช้ตรงนี้ได้ แต่ก็มี ข้อเสียนิดนึงนะสำหรับผมนะบางทีไปกดตรงเนี้ยแล้วมือไปโดนอ่ะอาจจะไปโดนที่มันไวมันค่อนข้างไวนะครับ มันติดเลย ตรงกลางนี่นะครับช่องแอร์เพิ่มลูกเล่นด้วยเส้นสีฟ้าให้มันล้อไปกับตัวกรอบแอร์ด้านข้างนะครับ นะปรับทิศทางลมแอร์ตรงนี้ อันนี้ wireless charge นี่ในรุ่น X มีมาให้เป็นแบบ fast charge ด้วย ตรงนี้เป็นช่องวางเหรียญวางกุญแจได้ เกียร์เป็นเกียร์ shifter นะครับ เป็นเกียร์ไฟฟ้าตำแหน่ง P ตอนด้านบนเลยนะ หัวเกียร์เนี่ยสวยเลยนะครับ เป็นดำเงาแล้วก็มีลวดลายสีเงิน อันนี้สวยนะครับตำแหน่งเกียร์ตรงนี้ ตัวฐานเกียร์นะครับ เป็นวัสดุสีดำเงา gloss black ขอบด้านนอกเป็นสีเทา metallic ให้มันเข้าเซตกับตัวกรอบด้านหน้าของแดชบอร์ดนะครับ มี auto brake hold มาให้ มีโหมดขับขี่มาให้ โหมดเนี่ยมี 3 โหมดนะ ก็คือเนี่ย Eco Comfort Sport มีสวิตช์เปิดใช้งานกล้อง 360 องศา เบรกมือไฟฟ้าตรงนี้ ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน มี Cruise Mode Cruise Mode ก็คือเวลาที่เราต้องการให้มัน regen ไฟเข้าแบตเตอรี่เนี่ยนะครับ มันปรับระดับได้ 3 ระดับ 1 เบาหน่อย 2 ก็หนักเพิ่มขึ้น 3 ก็จะหนักมากขึ้นกว่าเดิม หน่วงมากขึ้นกว่าเดิมทำให้การชาร์จไฟเนี่ย เก็บได้เยอะมากยิ่งขึ้น ส่วนอันนี้นะครับ VSC ก็ไม่ต้องยุ่งกับมันปล่อยมันไว้ ตรงนี้นะครับก็เป็นช่องวางขวดน้ำแก้วน้ำแล้วก็มีที่ชาร์จแบตของรีโมทนะครับนี่ตรงนี้ชาร์จได้ เท้าแขน บุนุ่มนะ เป็นสีครีมแต่ตะเข็บได้สีขาว เปิดขึ้นมานะครับ ไม่มีที่ชาร์จไฟไม่มีอะไรเลยนะ เป็นช่องลึกแต่ว่าไม่ได้กว้างมาก ใต้ฐานเกียร์นี่เขามีช่องอยู่นะครับ มีพอร์ตชาร์จไฟตรงนี้นะ USB-C USB ธรรมดา แล้วก็มี power outlet 12 โวลต์ตรงนี้ให้ด้วย มาดูกันต่อที่มาตรวัด ในฝั่งผู้ขับนะครับ ก็เป็น Full HD กราฟิกค่อนข้างสวยนะ คมชัดเลย ปรับรูปแบบได้นะครับ ก็กดที่สวิตช์ บริเวณด้านขวาพวงมาลัยนะครับเนี่ยเห็นไหมอันนี้แสดง status ของระบบไฮบริดระยะทางขับขี่ เวลา ค่า consumption นี่ นะ ปรับได้ music แสดงแรงดันลมยางนะครับนี่ fuel consumption แบบกราฟิกเลยนะปรับได้หลากรูปแบบจะปรับให้แบบเต็มจอก็ได้ navigation นะครับ ก็แล้วแต่เราชอบเลยนะครับ บอก ระดับน้ำมันเชื้อเพลิงที่เหลือนะครับตำแหน่งเกียร์ความร้อนเครื่องยนต์บอกตรงนี้หมดเลยนะถือว่าค่อนข้างคมชัดทีเดียวพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับมีการลื่นตรงนี้พวงมาลัยก็ดีไซน์ 3 ก้าน ด้านท้ายเป็นแบบ D-shape ท้ายตัดฝั่งขวาเป็นสวิตช์ multifunction ควบคุมหน้าจอที่ผมบอกมี voice command ฝั่งซ้ายควบคุมระบบเสียง แล้วก็การใช้งานฟังก์ชันของวิทยุต่างๆพวงมาลัยปรับ ได้แค่สองทิศทางนะ ได้แค่ขึ้นลงเข้าออกไปได้นะเห็นนะแล้วก็ที่ก้านหลังพวงมาลัยนะครับมี 2 ก้านนะ ด้านบนเนี่ยก็คือควบคุมระบบไฟ ไฟเลี้ยว ไฟหน้า ด้านล่างนี้เป็น Cruise Control ยังไม่ใช่ Adaptive Cruise Control ฝั่งขวาควบคุมที่ปัดน้ำฝน แล้วก็มีปุ่ม Push Start อยู่บริเวณนี้ มาต่อที่ด้านบนครับ แผ่นบังแดดนะ มีกระจกสองหน้ามาให้ แต่ไม่มีไฟฝั่งผู้โดยสารเช่นกันไม่มีไฟ และอีกหนึ่งออปชันนะครับที่มีอยู่ในรุ่น X ก็คือหลังคาแบบ Panoramic Sunroof ถือว่าอันเนี้ยเจ๋งเลย ขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ มีม่านปิดด้วย ต่อให้มีม่านปิดนะครับ ก็ยังไม่พอนะ เวลาที่เราจอดกลางแดด หรือว่าขับรถร้อนๆกลางวันอย่างเงี้ยนะครับ เอาไม่อยู่นะ ต้องติดฟิล์มช่วย เท่อย่างเดียวไม่พอต้องมีตัวฟิล์มกันความร้อนด้วย ขนาดค่อนข้างใหญ่ทีเดียว แต่เนี้ยน่าเสียดาย กระจกสองหลังนะครับ ยังเป็น manual อยู่นะ ตรงนี้มีนี่อยู่นะครับ มีพอร์ต USB เวลาที่เราติดกล้องหน้ารถนะครับ ก็ใช้สายชาร์จไฟต่อตรงนี้ได้เลยนะครับ มือจับ ฝั่งผู้ขับไม่มีนะครับ แต่ว่าตำแหน่งผู้โดยสารทั้งตอนหน้าตอนหลังมีมาให้หมด ดูกันต่อครับที่ห้องโดยสารตอนหลังก็โทนสีเหมือนกับด้านหน้าเลย two-tone ตัวเบาะพนักพิงตัดสลับกับสีขาวและสีดำนะครับพนักพิงศีรษะ3ตำแหน่งมี ISOFIX ให้มี belt ให้เบาะสามารถปรับพับได้แบบ 40-60 นะครับ นะให้ดูนิดนึง ดึงตรงนี้ครับ ดึงตรงนี้ นี่ นะง่ายๆเลยนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ แฟลตเรียบซะทีเดียว แต่น่าเสียดายครับ MG VS ไม่มีที่เท้าแขนตรงกลางเห็นไหม เรียบๆเลยควรจะมีให้ มาดูต่อที่พวกออปชันต่างๆนะครับ มี ช่องแอร์ให้ นะครับปรับทิศทางได้ อุณหภูมิต้องปรับจากด้านหน้านะครับ มีพอร์ต USB ให้ 1 ช่องนะครับ ด้านหลังของเบาะคู่หน้ามีช่องใส่ของมาให้นะครับ การนั่งถือว่าโอเคเลยนะ เพดานสูงพื้นที่ headroom เหลือเยอะนะครับ นั่งสบายไม่อึดอัดเลย ตำแหน่งของฐานเบาะกำลังดีเลย นุ่มแล้วก็ไม่ยวบ รองรับใต้ท้องขาได้ค่อนข้างดีนะเฮ้ยอันนี้ถือว่าโอเคเลย ความเอียงของพนักพิงผมว่าโอเคนะ เนี่ย มันปรับไม่ได้แล้วแต่ว่า เอียงได้กำลังดีนะครับ ไม่ตั้งชันจนเกินไป อันนี้ผมชอบเป็นการส่วนตัวเลย ที่บอกครับพอมีหลังคาแบบ panoramic sunroof เนี่ยนะครับมันทำให้ห้องโดยสารดูไม่อึดอัดนั่งสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ถึงเวลาที่เรามาทดลองขับขี่แล้วครับกับ MG VS HEV SUV ขนาดกระทัดรัดนะครับหรือว่า BSUV ที่มาพร้อมกับขุมพลังไฮบริด เครื่องยนต์เบนซิน 1,500 ซีซี 4 สูบทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าซึ่งเมื่อเครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าก็ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 177 แรงม้า ส่วนแรงบิดสูงสุดครับ 200 นิวตันเมตรนะครับก็เป็นแรงบิดของมอเตอร์ไฟฟ้านั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะ อธิบายกันแบบสั้นๆแบบสรุปเรามาเริ่มกันที่อัตราเร่งกันก่อนเลย แน่นอนครับพอมีมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาช่วยเข้ามาฉุดหรือเข้ามาเสริมแรงเนี่ยก็ทำให้การเร่งแซงนะครับการเติมความเร็วทำได้ค่อนข้างโอเคขึ้นนะดูกระฉับกระเฉงดู หนุ่มขึ้นดูวัยรุ่นขึ้นเมื่อเทียบกับ ZS อ่ะผมรู้สึกว่า ZS มันจะหนืดหน่อยเทอร์โบก็ไม่มีตอนนี้เครื่อง 1,500 เท่า ZS แต่ว่ามีมอเตอร์ไฟฟ้ามาช่วยไงนะครับเนี่ยการเร่งแซงเนี่ยกดปุ๊บมันก็มาเลยนะครับโอเคมันอาจจะไม่ได้รุนแรงหรือว่ามีแรงดึงเหมือนกับตัว MP4 นะอันนั้นโอ้โหหลังติดเบาะเลยนะครับแต่คันนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าขับได้ดีไงอัตราเร่งดีขึ้นการเร่งแซงทำได้ง่ายขึ้นนะครับขับสนุกกว่าเดิม ที่บอกมันดูเป็นผู้ใหญ่ที่มีพลังมากกว่าเดิมนะครับ โหมดขับขี่มีให้เลือกถึง 3 โหมดนะทั้ง Eco Comfort แล้วก็ Sport ในแต่ละโหมดเนี่ยมันก็จะมี character ที่แตกต่างกันแต่ว่าไม่ได้เยอะนิดเดียวนะครับ Eco ก็จะหนืดๆหน่อยเน้นอัตราความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ดีขึ้นนะครับถ้า Comfort ก็เหมือนโหมด Normal ทั่วไปนะครับขับปกติอัตราเร่งโหมดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับถ้า Sport เนี่ยมันจะมาไวขึ้น แน่นอนครับอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงมันก็เพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะครับแต่ว่าไม่ได้แบบโอ้โหแรงแบบเวอร์นะครับบอกไว้ก่อนมันเป็นเรื่องของแบบการออกตัวที่หรือว่าคันเร่งที่มันไวขึ้นนั่นเอง นะครับนอกจากนี้เขาจะมีโหมด KERS ก็คือโหมดการ regen ไฟกลับเข้าสู่แบตเตอรี่ด้วยก็มี 3 โหมดนะ1เนี่ยมันก็จะฉุดไม่เยอะหน่วงไม่เยอะ2เนี่ยก็กลางๆถ้า3เนี่ยจะหน่วง เพิ่มขึ้นแต่ว่าความหน่วงเนี่ยมันอาจจะไม่ถึงขั้นรถ EV นะมันหน่วงไม่ได้เยอะมากแบบนั้นนะครับ แบตเตอรี่เป็นแบบลิเธียมไอออนความจุแบตเตอรี่ก็ 2.13 กิโลวัตต์ชั่วโมง นะ นอกจากนี้ครับ พวงมาลัยก็ ปรับได้ 3 โหมดนะคุณเข้าไปที่ตัว มัลติมีเดียนะครับตรงจอเนี่ยนะคะไปที่อื่นๆเลือกตั้งค่ารถยนต์นะครับเนี่ยพวงมาลัย เราสามารถปรับได้3รูปแบบเบามาตรฐานหรือว่ามั่นคง ถ้าชอบแบบคมๆนะก็เลือกมั่นคงถ้าทั่วไปปกติก็มาตรฐานก็พอแล้วนะครับ การเปลี่ยนเลนก็ โอเคนะน้ำหนักก็ถือว่า กำลังดีไม่ได้หน่วงมากไม่ได้หนักมากนะครับ ถือว่าใช้งานได้ ง่ายๆนะไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงอ่ะก็ขับใช้งานได้นะครับสำหรับพวงมาลัยของ VS เนี่ยผมว่าสะดวกดี ในช่วงแรกเนี่ยผมขับในเมืองนะการ move เป็นเลนซ้ายขวา โอเคเลยทำง่ายนะครับแต่ว่า feeling ของพวงมาลัยอ่ะในทุกโหมดเลยนะมันแปลกๆอ่ะมันจะดูแบบ ดึงดังอ่ะดูเด้งๆอ่ะนะครับ อารมณ์เหมือนกับรถที่มีระบบ เตือนก่อนออกนอกเลนอ่ะหน่วงกลับอ่ะแต่ว่ามันอันนี้มันไม่มีนะมันจะดูหน่วงๆไปหน่อยนึงนะครับ ก็แปลกดี อาจจะเป็น character ที่เขาเซตมาแบบนี้นะครับส่วนอัตราความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนะครับ ขับใน เมือง จราจรคับคั่งแบบนี้นะครับก็อยู่ประมาณ 13-14 นะเพราะว่าความเร็วเราใช้ไม่สูงนะครับทำได้นะครับแต่ถ้าออกนอกเมืองมันก็ดีขึ้นนะผมขับนอกเมืองเนี่ยสัก100 120เนี่ย14 15มีให้เห็นเลย นะครับ ถามว่าประหยัดไหมก็ไม่ได้มากกลางๆ นะครับกินไหมก็ไม่ได้กิน ผมว่ามันก็เหมาะสมกับตัวรถนะครับ แต่ถ้ามองเทียบกับคู่แข่งที่เป็นไฮบริดอ่ะเขาก็จะประหยัดกว่านะอันนั้นต้องยอมรับในเรื่องของเทคโนโลยีของเขาอะนะครับอาจจะชำนาญกว่าหรือว่ามีเทคโนโลยีที่เหนือกว่าอยู่ในบางจุดนะครับ ส่วนของ VS เนี่ยจะเน้น feeling ที่ขับสนุก ในส่วนของระบบช่วงล่างนะครับด้านหน้าเป็นอิสระ MacPherson Strut ด้านหลังเป็น Torsion Beam ผมว่าช่วงล่างเขาเซตมา ค่อนข้างโอเคเลยนะครับอาจจะไม่นุ่มมากแต่ว่าก็ไม่กระด้างนะครับไม่ได้แข็งกระด้าง การ control รถในโค้งก็ทำได้ดีนะขับสนุก การ move เปลี่ยนเลนเนี่ยผมว่าทำได้โอเคอะ รถมีอาการ body roll น้อยนะครับโยนตัวน้อย นะรู้สึกว่ารถจะมีความมั่นคงส่วนการเก็บเสียงนะครับผมว่ายังมีเสียงเข้ามาในห้องโดยสารค่อนข้างเยอะนะครับในความเร็วที่ไม่ได้สูงมากด้วยนะสัก80 70เนี่ยก็ได้ยินค่อนข้างชัดแล้วนะครับระบบความปลอดภัยมีมาให้ ก็ถือว่าเพียงพอนะมีกล้องรอบคันมาให้นะครับ Airbag 6 ใบ มี ABS EBD นะครับไม่มี blind spot ให้นะไม่มีเตือนกันชนด้านหน้าเพราะว่าคันนี้ไม่มีกล้องของระบบ ADAS นะครับ มีระบบช่วยควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันมาให้นะครับภาพรวมก็ถือว่าโอเคเพียงพอกับการใช้งานนะครับแล้วก็เพียงพอกับราคารถด้วยนะครับก็ประมาณนี้กับการขับขี่ MG VS HEV ครับ ตอนนี้ก็ได้เวลามาพูดถึงบทสรุปการรีวิว MG VS HEV ในรุ่นท็อปรุ่น X สิ่งแรกที่คุณจะได้กับรถคันนี้ก็คือส่วนลดราคาจาก 919,000 บาท เหลือ 819,000 บาท ลดไป 100,000 บาท ส่วนออปชั่นฟังก์ชันต่างๆ ของรถคันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่ามีให้ไม่น้อยเมื่อเจอส่วนลดเข้าไปอีก ยิ่งคุ้มไปใหญ่ ออปชั่นคุณได้หลังคาแบบ panoramic sunroof ภายในถือว่าฟังก์ชันค่อนข้างโอเคเลย จอกลางจอใหญ่มาก 12.3 2 ช่อง ภายนอกถือว่าหน้าตาดูสดใหม่ ยังดูเร้าใจอยู่ดูมีความล้ำสมัยตามยุคที่รถ EV หรือว่ารถไฮบริดกำลังมาแรง ส่วนช่วงล่างก็เป็นรถที่ขับได้ดี อาจจะไม่ได้แบบนุ่มนวลมาก แต่ว่าก็ไม่ตึงตังจนเกินไป การขับขี่นะครับพอมีมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นไฮบริดแน่นอนว่าขับขี่ได้ดีกว่า ZS อัตราเร่งดีเหยียบมา แต่ว่าการลื่นไหลของรถเนี่ยพอเปลี่ยนเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าก็อาจจะไม่ได้smooth ราบลื่นมากมายนักนะครับยังมีอาการกระตุกให้รู้สึกอยู่บ้าง ในเรื่องของอัตราความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงโรงงานเคลมไว้ 24 กมต่อลิตร วันนี้เราขับจริง ทั้งในเมืองเจอรถติดขับออกนอกเมืองระยะทางอาจจะไม่ได้ยาวมากนะครับประมาณ 60 กิโลเมตร อัตราความสิ้นเปลืองเฉลี่ยที่โชว์อยู่บนหน้าจอ 14.6 กิโลเมตรต่อลิตร ก็กลางๆนะไม่ได้กินมากแต่ว่าก็ไม่ได้ประหยัดซะทีเดียวสำหรับใครนะครับที่กำลังเล็งรถรุ่นนี้อยู่ไปชมกันจริงได้ที่งาน Motor Expo ที่เมืองทองธานี คุณจะได้แคมเปญนะครับดาวน์ต่ำ 8%หรือเลือกรับดอกเบี้ย 1.88%แต่ที่แน่ๆลด 100,000 บาท ใน EP นี้นะครับ ต้องขอขอบคุณทาง MG Sales ประเทศไทยที่เอื้อเฟื้อรถให้เราได้ทดสอบและรีวิว ก่อนจากกันไปนะครับ ฝากติดตามทุกช่องทางของ Carternativethailand ด้วย ตามนี้เลยครับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ